กลับมาแล้วทุกคน
เรื่องจะเล่า
ฟิลเตอร์น่ารักน่ารักหน่อยชี
เอาเงาเงาเงา
เนซังเอโอจอนาตันโตโตเต
วันนี้วันอะไรเนี่ยทำไมตกมาทั้งวันเลย
ฉันจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวจะเต้นเพลงนี้ก็ได้หรือ
อ๋อ แป๊บนึงนะขอเปิดเพลงก่อนนะคะทุก มาแล้ว ฝนตกค่ะ เมื่อกี้ตอนฝนตกก็คือ ไม่ได้เอาร่มไปแต่ว่าโบใส่หมวกแม่ไม่ได้ใส่หมวกใช่ไหม แล้วก็สะพายกระเป๋าคนละใบ แม่ห่วงกระเป๋ากว่าลูกอะ
ห่วงกระเป๋ากว่าหัว
เออห่วงกว่าหัว
แม่โบเป็นหวัดเพราะว่าเดี๋ยวไปกลับไปอาบน้ำ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ฉันนอน
ฮะ
คนข้างบ้าน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนบ้าน ไม่ได้ยินหรอกเราฟังเพลงเสียงดัง เธอเธอจำได้หรือเปล่าตรงนี้ เท่ากันดัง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  เธอเธอจำได้หรือเปล่าตรงนี้ตรงที่เธอเดินทางเพลงนี้ก็น่ารัก สวัสดีครับน้องโบพี่หนึ่งจักรวาลครับสวัสดีค่ะพี่หนึ่งโบ
วายพี่หนึ่งเหรอ
โบสองกาแล็กซี่ค่ะ <laughs> สบายดีนะคะครู
แต่งเพลงให้ร้องหน่อย
<laughs> แม่บอกว่าแต่งเพลงให้ร้องหน่อยค่ะพี่หนึ่ง
ช่วงนี้กำลังอกหัก
ช่วงนี้ก็มาอกหักวาซาน อย่าว่าไป พร้อมกันเธอเธอจำได้หรือเปล่าตรงนี้ จำเนื้อไม่ได้ เมื่อกี้ฟังเพลงนี้อ่ะในเอ่อ ในห้าง
อืม
แล้วก็เลยเออ search เนื้อเลยเพลงนี้น่ารักดี ที่ฉัน <sighs> มาฟังเพลงด้วยกันทุกคน ช่วงนี้อยู่บ้านก็อยู่แต่กับแม่ จะให้แม่ฟังเพลงด้วยก็ไม่ไม่ใช่ feel
อืม
มาฟังเพลงกับทุกคนดีกว่า เสมือนว่าเราเป็นดีเจ เพลงนี้ชื่อเพลง ที่เก่า ของมาร์ช ทัชพล แม่จะด่าแล้วเนี่ย เธอเธอจำได้หรือเปล่าตรงนี้ทานอะไรถึงได้สวยใช่ไหมคะ
หรอ
คอลลาเจนเมมิราค่ะ เมมิรา aromatic nanomolecular dipeptide นะคะ
จริงๆมันก็ผ่านมาจากโบว์เมลดาแล้วนะ
เออ เมมิราคือโบว์เมลดาแหละ ชื่อเพราะดีนะโบชอบ ต้องตั้งได้สิ ดูสิ เธอเธอจำได้หรือเปล่า
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุจคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงคำนึงแต่เขา
แต่จะเสียเธอไปจะตายดูหัวใจล้มละลาย นี่ดีดหายอีกแล้วค่ะ
อยากให้เขานั้นมีแต่เรา
มันอยู่ในสายเลือดกัน
สุขที่ไหนมันแลกไม่เอา
อยู่ในสายเลือดอะ
โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น
ทั้งเป็น
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได
ไม่ได้นาน
้นาน หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน
หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเขาแหลกลาน
นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
เจียมตายไม่เกรียมสิไม่ใช่ไม่เจียมตาย
ถ้าหากจะทิ้งกันไป
จะหากจะทิ้งกันไป
ช้านิดนะรอวันนี้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุจคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงกันถึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน
เอาเพลงใน
นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
ร้องเพลงในโลกในหนังให้ฟังหน่อยสิ
เพลงอะไร
เพลงในหนังอ้าวว้าวว้าว
อ๋อ เนื้ออาจจะไม่ถูก
แต่ทำนองเป๊ะ
And I will always love Will always love you โอ้ เอาจริงๆตอนนั้นอะเป็น เป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งตัวอยู่ดีพี่เรียวผู้กำกับเขาก็บอกว่า ร้องเลยตรงเนี้ยมันถือว่าเป็นการซ้อมเหมือนว่าซ้อมร้องให้พี่สาวฟังเลยค่ะแต่ว่าเอ็กซ์ตร้ามีอยู่แค่สองคน
เอาจริง นอกนั้น
ที่เหลือก็คือ
ประชาชนแถวนั้น
ประชาชนแถวนั้นจริงๆแล้วเขาก็ตบมือให้นี่ก็แบบ โอ้ย โอ้ยล่วง
เอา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 
เอาเอาแม่แม่ เบรกสิเราอ่ะต้องเบรก เขาเรียกว่าอะไรเกียร์ติดเกียร์ติด
เอาทางชนจะชนอีกโอ้พวกมึงเนี่ย ดูหน่อยเวลาจะลงรถน่ะ
อ่ะ เออจะอะไร ไม่เอาค่ะไม่บ่นนะฮะ
ไม่เมื่อกี้มันอันตรายลงรถเขาไม่ได้ดูข้างเราไม่ชนเขาอยู่แล้ว
แหม ห้ามไม่ทันเลย
นี่ตะลำปะละดัมบัมบะ
พี่เป็นบ้าเหรอคะ พี่เป็นบ้าแต่ก็บ้ารักเธอนะคะน้อง น้องจะมาว่าพี่ไม่ได้นะคะ เพราะพี่ก็แท้ไปเรื่อย
คน คนที่ว่าคนอื่นเป็นบ้าตัวเองก็ต้องเป็นบ้าเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าคนบ้าดูคนบ้านะคะ
เป็นคนบ้าน่ะดีแล้วไม่มีทุกข์ไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีแต่สุข
ไม่รู้เนื้อไม่ บัมบัมบัม อันน่ะ เสียเงินทองไม่ตายแต่ถ้าหามันคงไม่สายดูตาเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจอมละลายยังคิดถึงคำนึงแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขแค่ไหนมาแลกไม่เอาโยนทิ้งเมื่อไรของเช้าตายทั้งเป็น ช้ำแค่นี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะเขาบอกให้พูดใต้หน่อยว่าพรื้พี่บ้าว
อ่อยแรง
ที่นูนฝนตกไหม ให้พูดภาษาอีสานหน่อยได้สิให้บอกว่าอีหยังค่ะ แต่ตอนนี้พูดเหนือไม่ได้แล้ว ไม่ได้ฟังนานแล้วเนาะภาษาเหนือ ให้อู้ว่าจะได้ อู้บ่ได้ อู้บ่จ้าง ถึงฉันไหมในตอนที่เธอเหงาอย่างน้อยตอนที่เธอเมาแค่นั้นก็ยังดีเคยคิดถึงฉันไหม ถึงตอนมีเรา เปลี่ยนเพลงดีกว่า อยากฟังเพลง Sun Kiss ชอบมาก ไอ้เต้า <laughs> เป็นเพลงที่แบบช่วงนี้ฟังบ่อยมากเลยอะ
Butterfly เหรอ
Butterfly อะ
<laughs>
ไม่มันชื่อเพลง Sun Kiss แม่
เออ
แบบดวงอาทิตย์แบบ จุ๊บหน่อย Lovely และมี Butterfly มาบินอยู่รายล้อมเธอฉันฉันโชคดี ทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ ฉันฉันโชคดี
ฉันฉันช่างโชคดี ฉันช่างโชค
ดูสิฟังเพลงอ่ะเขินหน้าแดงเลย
Look at me ทั้งโลกก็เปลี่ยน ไม่ต้องมีแพลนไปปลีกวิเวก listen ไล่ฟัง list เพลงไม่ต้องก็รีบเพลง ชิลเซชิลริมทะเลก่อนที่จะ new day This pain ไม่ได้คิดเองชอบเธอแบบที่เป็น ฉันเหมือนถูก
ต้องคำสาป
และฉันแพ้ทุกคราวเธอสวยโดนแสงสันคิสลงมาอย่าได้อายที่
จะยิ้มมุมปาก
เธอเลี้ยงเราเลี้ยงเวทมนต์หรือเปล่า เธอทำฉันจมด้วยมนต์สะกด ฉันเคยเข้าใจว่า
โลกมันเศร้า
ตอนนี้มันกลายเป็นดีไปหมด
เลย และมี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอฉันฉันโชคดี มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอฉันแช่แช่แช่ เพลงไทยที่คิดว่าเป็นเพลงอังกฤษใช่ ตอนแรกก็เป็นเพลงแบบ เกาหลีด้วยซ้ำ
เราจะไปบนนั้นในสักวัน
แล้วเพลงภาษาไทยนะ
What we gonna do tonight อยากให้เธอเดินรำกับฉันได้ไหม
จะให้เธอเว้ากับฉันได้ไหม
<laughs> ไม่ใช่ว้าวก็พูดนะ
เว้า
ไม่ใช่นะ
จริง จริงจะให้เธอเว้ากับฉันได้ไหม แข่งกันจนตาสลายสุดเต
You make this world a better place ไม่ว่าเธอจะคบกับใคร ในวันที่โลกทำเธอหนักใจ ไม่ว่าจะรู้สึกแย่แค่ไหน ให้เพลงของฉันได้พาเธอหลับไป
มาเขียวอยู่ไสสิหูบ่ล่ะ ไปถามเพิ่นดู มาถามชมพู่เฮ็ดหยัง ทำไมต้องพี่ณเดชน์อ่ะพี่ณเดชน์ทำไมอ่ะ
พี่ณเดชน์ก็ไปถามพี่ย่า
<laughs> พี่ณเดชน์ต้องถามพี่ยาย่านะคะถามเราเฮาก็บ่ฮู้ดอก
อืม ก็ถามบักเขียวนะถามได้ บักเขียวก็อยู่กรุงเทพกรุงเทพ
เพลงต่อไปเพลงอะไรคะอันนี้จะเป็น playlist ที่โบแบบชอบ เพลงนี้ก็น่ารักขอจองได้ไหม ขอจองได้หรือเปล่า จองไว้เลยนะ เธอ กินอะไรจึงได้ดูอ้าวน่ารักว่ะแต่บอกดูดี
น่ารักขนาดนี้
ว้า
ทำไมยิ้มเธอ
อีต่อใจฉันเหลือเกิน สำคัญเลย เธอ
ทำอะไร
จึงได้ดูดีขนาดนี้
แค่เธอหันมาก็ใจชา
แทบละลาย
ไม่ไหวเลย
หาทางไม่เจอ ลงเธออีกแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็คนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ถ้ายังไม่มีเจ้าของก็ขอจองหน่อยได้ไหม
เธอน่ะเป็นระดอกทำให้ฉันติดได้ไง
อะแฮมอะแฮมอะแฮมไม่รู้ว่าเป็นอะไรไอใจมันไม่ดีขอไอจีหน่อยได้ไหม หาทางไม่เจอ ลงเธออีกแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็คนนี้ต้อง
โอ้มอไซค์เนี่ย
ไปเลย
ฉันยอมหมด
ขอบคุณค่ะ
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร
ไหว้คนให้ทางนะทุกคน
ก็เธอใช้
เพราะว่า
คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง
ตรงนี้มันให้ทางยาก ทนไม่ไหวต้องขอจอง ชาดาดาชาดาชาดาดา
หาเธอไม่เจอ
ลงเธออีกแล้วมีท่าเต้นด้วยนะเพลงนี้
แล้วใจ เธอยัง
ว่างหรือเปล่า
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ขอจอง
เพลงเขาน่ารักนะ
น่ารักนักร้องก็ตัวตัวเป็นแบบคนนักร้องก็น่ารัก
ชื่ออะไร
ชื่อเอ๋ยเหรอเอ๋ยเอ๋ยเหรอ เดี๋ยวมานะครับครับรีบมากลับมาดูนะครับ
มันมืดแล้วหนู
มืดแล้วก็เปิดไฟสิคะ
อืม
นี่
พบกับความพ่ายแพ้ ที่วน
เปิดไฟตรงนี้ไม่ช่วยนะคะ ต้องเปิดไฟตรง นี้ ก็ไม่ช่วย
ตอกย้
จะถอยเก้าอี้ก่อนเมื่อกี้เดินหน้าเข้ามาเยอะไป
หลังคาเลย
ถ้าต้องการจาก
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นท้องฟ้าสวยๆเลยอะ
พรุ่งนี้อะสวยเพราะฝนมันตก
จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รัก
อ่าวันนี้ลงเรือก่อนนะคะทุกคนลงเรือก่อน
อ่าข้างหน้าเป็นเรือเอ้ยข้างหน้าเป็นแม่น้ำนะคะทุกคน
อ่าลงเรือกันนะคะรถเรา
บุกนี่นะฮะโอ้โห
รถเราสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะคะ
รถเรานี่ขึ้นบกก็ได้ลงน้ำก็ได้
อันนี้ขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบก
อันนี้ขึ้นบกแล้ว อะไรปะเนี่ย
เดี๋ยวจะลงนะสักครู่นะคะ
นี่เพลงนี้ก็ชอบของพี่อิงค์วรันธรเพลงใหม่ของพี่อิงค์วรันธรทุกเพลงโบรักมากชอบมาก
ชอบ
เปิดไฟสว่างสว่างหน่อย
อ๋อลงเรือค่ะ ขับเรือไม่ได้เลยด่าโดนด่า
และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลย และลบทุกรูปท มีเธอ ลบมันไปทุกข้อความ ลบทุกอย่างที่นึกออก ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราและให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันไม่มีทางลบใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจลบดวงดาวทุกดวงบนฟ้า
เมื่อลึกลงเนี่ย
ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม พี่สาวคนสวยของน้องครับขอรูปไปนะครับขอบคุณครับ ความทรงจำที่เชียร์สุดสาว ส่วนสุดท้าย สุดท้าย คนจะสวยสวยจริง รูปที่มีเธอ ลบมันไปทุกข้อความเอ้ยเราอยากร้องเพลงพี่นิวจิ๋วอะไม่รู้ว่าเราได้เซฟไว้หรือเปล่า
เพลงใหม่หรือเพลงเก่า
เพลงเก่าอยู่พอสมควรฮะ
เอา ลุยล้างรถล้างช่วงล่าง
กำลังกลับบ้านค่ะทุกคน
เรือเรา จากรถเราก็นั่งเรือต่อค่ะ ต้องทน
นี่เพลง
วันนี้ก็สาวแอร์นะลูก
ชื่อเพลงอะไรก็ไม่รู้ ใช
ตอนนี้แอร์ส่องคนนะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเพื่อนของพี่นาวนี่แหละ
เหรอ อ๋อ
ทั้งที่รู้จบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก ลิขสิทธิ์ โอ้ยเราไม่ได้ไปแชร์ต่อ หนูแค่ลองเล่นๆ
ใครพูด
มีคนบอกลิขสิทธิ์เด้อ รู้ทั้งรู้เขาไม่แคร์ ไม่เคยจำไม่เข้าใจเหตุใดจึงรักและฝังใจ ที่เขาทำมันโหดร้าย แต่ตัว
ต้องร้องเนื้อได้ก่อน
ก็ยังทำไม่ได้ เมื่อคำว่ารักมันค้างมันคาในใจและยังหวั่นไหวในใจอยู่ดี บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม
พยายามจะตัดใจ ตัดปัญหาให้พ้นไป แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักที
ที่เงียบไม่มีอะไรค่ะเพราะจำเนื้อไม่ได้
คิดถึงเขาอยู่เสมอ
อยากให้เขาอยู่ตรงนี้ แต่ยังคิดทั้งทั้งที่มันไม่มีทางบอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา ลมหมดเด้อเพลงนี้นะ อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม
เพลง Together
เขาบอกว่าคนเจ้าน้ำตาเพลงนี้
มันเขียนว่า Together
มันเป็นอัลบั้มเขา เปลี่ยนเพลงดีกว่า ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ ทุกคน
ถึงบ้านแล้ว
หอดบานแล้วเด้อ บ๊ายบาย บายบาย
พรุ่งนี้มาพอกันไหม